สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมแก๊สไฟแช็กกันนะครับ ส่วนไฟแช็กที่สามารถเติมได้นะครับ จะต้องมีรูเติมอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้แก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับ ในการเติมครับ นี่นะครับ แก๊สบูก้านะครับสำหรับเติมไฟแช็กครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเติมกันเลยนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ แก๊สไฟแช็กตัวนี้ ตอนนี้ครับ จุดไม่ติดนะครับ ขั้นตอนการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็แค่คว่ำกระป๋องลงนะครับ เวลาเติมครับ นี่นะครับแล้วก็จิ้มเลยครับ ถ้าแก๊สเต็มครับ แก๊สมันจะดันไม่เข้านะครับ อย่างนี้ครับ แสดงว่าแก๊สเต็มแล้วนะครับ เติมประมาณสัก 3-4 วิก็เต็มแล้วครับ แล้วมาจุดครับ นี่ครับ ติดแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เป็นไฟแช็กหัวฟู่นะครับ ไฟแช็กนี้จะหมด แก๊สจะหมดเร็วมากครับ เราจะซื้ออันใหม่ก็เปลืองตังค์ครับ เราซื้อแก๊สกระป๋องนี้นะครับ ประมาณ 50 บาทครับ ซื้อมา นี่นะครับ น่าจะประหยัดมากเลยครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็เติมได้ครับ เติมไปแล้ว วิธีการเติมก็เหมือนกันนะครับ คว่ำกระป๋องลงครับ แล้วก็จิ้มที่รูเติมนี่นะครับ อันนี้จะมีวิธี จะมีที่ดูแก๊สครับ แล้วก็เติมไปปึ๊บ นี่นะครับ เติมประมาณนี้ก็พอนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยครับ รุ่นนี้ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ยากครับ เติมง่ายมาก ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม